Good job, <laughs> <laughs>

ไฟชาเออเตอาหลังศาตร์บอกว่าร้อนว่ะนั่งร้านร้อนรรมาดาและ โอ้บ้านฟ้าเฟดสวยที่สุดในหมู่บ้านมีอยู่บ่อในหมู่บ้านแบบนี้นะสีชมพูกับบัมีเลยเนาะในหมู่บ้านเนาะบัเห็นมีไผเฮ็ดเงื่อนสีชมพูเลยเนาะเดืดเฮือนล้างลังงล้างน้อยๆแบบนี้ก็บ่ค่อยมีเลยเนาะมันเหมือนนั่นโรงแรมเหมือนแบบรีสอร์ทอย่างสีเนาะส่วนใหญ่คนทั่วไปเขาทำเขาทำใหญ่ไปเลยเนาะเออทันเล็ก น่ารักกระทัดรัดแบบนี้ไม่มีนะเท่าที่ดูเนี่ยไม่ยังไม่เห็นแล้วก็หลังแรกนะที่อยู่เรียงกันเหมือนรีสอร์ทเลยนี่ถ้าทำเพิ่มอีกสักสีห้าหลังนี่ยาวไปนี่ปล่อยเช่าเลยนะนี่เป็นรีสอร์ทได้เลยไอ้ดูฝีมือลุงศาสย่าหยุดด่า ทาเรื่อยๆจนกว่าจะเนียนเออ

lọc tiền gần Ừ. Đó. Huh? muốn là luôn. Yeah, muốn đi trúp xong. <há> )Yeah.

ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบาเหฮดด้านน้นเสร็จแล้วนะคะก็มาทาด้านนี้ต่อนะสามารถกับลงซาะโชว์ฝีมือ

มอบก้อยทุบเลยนี่ครับ and then... Gracias. chưa có phải của mình đã chưa vậy?